โยคะปิดจบภารกิจปั้นท้องลด โยคะ balance กับครูดาด้านามัสเตค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สุดท้ายนั่นก็คือ สามสิบหก วันปั้นท้องลดกับภารกิจของเราค่ะ ในคลิปนี้เราจะเคลื่อนไหว ไหลลื่น แล้วก็ผ่อนคลายพร้อมกับการกระตุ้นแกนกลางลำตัวแบบเบาๆค่ะ ในการเคลื่อนไหวไหลลื่นแบบนี้เราจะขอบคุณร่างกายของเราเอง เราจะขอบคุณถึงพลังใหม่ที่ก้าวเข้ามาสู่ตัวตนของเราค่ะ มาเริ่มขอบคุณร่างกายของเรากระตุ้นให้หัวใจได้รับรู้ถึงพลังใหม่กันเลยค่ะ กับภารกิจ สามสิบหก วันปั้นท้องลดวัยทองทำได้ พาตัวเองมายืนอยู่ที่เสื่อนะคะ เอาละห่างจากเสื่อหนึ่งฝ่าเท้ายืนให้เต็มฝ่าเท้า มือทั้งสองข้างวางข้างลำตัว ม้วนก้นเข้ามาค่ะ เกร็งท้อง เกร็งก้น เปิดกล้ามเนื้อหน้าอกออกไป แล้วก็ปล่อยมือสบายๆวางข้างลำตัว ยืนให้เต็มฝ่าเท้า รับรู้ถึงการยืนค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวค่ะ ขออีกสองลมนะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก เยี่ยมมาก กระพริบตา ถ้าใครลืมตานะ กระพริบตาลืมตาขึ้นมาได้เลยค่ะ หมายถึงว่าถ้าใครหลับตาเอาละ ฮอร์โมนเริ่มพลุกพล่าน คราวนี้ส่งความตั้งใจบอกกับร่างกายค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวเป็นการกระตุ้นพลังงานในร่างกาย ให้ขอบคุณร่างกายตัวเองค่ะ สูดลมหายใจเข้ามือประกบกันบริเวณหน้าอกศอกตั้งฉากนะ หายใจออกส่งสะโพกไปด้านหลัง กระดกก้นเล็กน้อยค่อยๆพับตัวเองลงไป และปล่อยมือค่ะ ปลายนิ้วเฉียดพื้น ใครไม่ถึงแตะหน้าแข้งได้ สูดลมหายใจเข้ามือ ส้นมือใต้หัวเข่า ยืดตัวเองให้อกขนานกับพื้น ใบหน้าขนานพื้นค่ะ หายใจออกงอเข่าวางมือ ถอยขาสองข้างออกไปทางด้านหลังไปเลยค่ะ พาตัวเองแพ้งแล้วสูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกและคางสไลด์ตัวเองไปค่ะ ช้าๆนะเท้าราบกับพื้น กดหัวไหล่ลงมาปลายจมูกเฉียดพื้น สูดลมหายใจเข้าค่อยๆยืด พาตัวเองขึ้นมา ท้องแขนหนีบลำตัวดันขึ้นมา ดันจนสุดแขน แล้วยกสะโพก ปลายเท้าตั้ง แล้วโด่งขึ้นไปให้สูง ขยับเท้านิดนึงเพื่อให้ส้นเท้าถึงพื้น เอาละเราเพิ่มยืดนะ เส้นเราจะตึงๆเล็กน้อย งอขาขวาค่ะ งอเข่าขวา เหยียดเข่าขวาแล้วงอเข่าซ้าย ขออีกสองชุดคลายเส้นนะ งอขวาเหยียดซ้าย งอซ้ายเหยียดขวา อีกชุดเดียว งอขวาเหยียดซ้าย อย่าลืมแขม่วท้องโด่งสะโพกให้สูง แล้วงอซ้ายเหยียดขวา คราวนี้เหยียดขาซ้ายพาตัวเองแบบขาตึงๆตรงๆไปเลย ใครส้นเท้าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรค่ะ ไวทองทำได้ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆยืดให้เราเอง หูอยู่แนวเดียวกับแขนนะ สายตามองไปที่เท้า ท้องแขม่วไว้แต่ไม่กั้นลมหายใจนะคะ งอเข่าทั้งสองข้างเงยหน้ามองที่มือ ก้าวขวาและซ้ายมาที่มือทีเดียวไปเลย แล้วพับตัวเองลงมาพาหน้าหาหน้าแข้งหายใจออกท้องแขม่ว หายใจเข้าวาดแขนขึ้น แล้วมือมาประกบกันบริเวณหน้าอก หายใจออกผ่อนคลาย ปล่อยมือวางข้างลำตัวเยี่ยมมาก เอาละชุดที่สองเราก็จะขยับไปเรื่อยๆนะ สูดลมหายใจเข้าคราวนี้วาดแขนขึ้นไปมือประกบเหนือศีรษะเลยค่ะ หายใจออกพับตัวเองลงไป พามือแตะพื้น ใครไม่ไหวแตะหน้าแข้งนะ หายใจเข้ามือมาแตะที่หน้าแข้งใกล้ๆหัวเข่า ยืดตัวเองขึ้นให้หน้าอกขนานพื้น หายใจออกงอเข่าวางมือถอยขาข้างขวาไปให้ไกล แล้ววางหัวเข่าขวาเท้าราบ ทิ้งสะโพกแล้วมือเขย่งหน้ามองตรงไว้แบบนี้ เอาละสูดลมหายใจเข้าวางมือปลายเท้าตั้งถอยขาข้างซ้าย หายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกและคางสไลด์ตัวเองไป กดไหล่ลงมาปลายจมูกเฉียดพื้น หายใจเข้าค่อยๆยืดดันอกขึ้นมา ขึ้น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 สุดแขน ยกสะโพกอย่าลืมเกร็งหน้าท้อง กระดกก้นปลายเท้าตั้ง และพาหน้าท้องหาต้นขาก็โด่งสะโพกขึ้นศูนย์ ใครเท้าเขย่งขยับเท้าเข้ามา นิดนึงเรายืดไปแล้วพอขึ้น ถ้าสุนัขก้มหน้ารอบนี้เราจะรู้สึกว่าเราเบาขึ้นนะ เมื่อสักครู่พาขาข้างขวามาแล้วคราวนี้พาขาข้างขวากลับค่ะ สูดลมหายใจเข้าพาขาขวากลับ ใครก้าวไปไม่ถึงมือขวาจับข้อเท้าขยับไป ให้อยู่ระหว่างฝ่ามือแล้ววางหัวเข่าซ้าย ช่วงนี้หายใจออกผ่อนคลาย มือเขย่งยืดอก หน้ามองตรงทิ้งสะโพกลงไปพายืดหน้าขากัน เอาละคราวนี้จะพาขาซ้ายกลับนะหายใจเข้าพาขาซ้ายกลับมาคู่ขาขวาแล้วหายใจออกพับตัวเองลงพาหน้าหาหน้าแข้งท้องแขม่วไว้หายใจเข้าวาดแขนขึ้นไปมือประกบกันเหนือศีรษะค่ะ แล้วหายใจออกพับตัวเองลงท้องแขนหนีบหูพาตัวขนานพื้นแล้วค่อยปล่อยมือไปแตะพื้นสูดลมหายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกตัวครึ่งทาง หายใจออกงอเข่าวางมือถอยขาซ้ายแล้ววางหัวเข่าเท้าราบมือเขย่งทิ้งสะโพกหน้ามองตรงไปค่ะเยี่ยมมากค่อยๆรับรู้การยืดนะ เอาละหายใจเข้าวางมือปลายเท้าตั้งถอยขาข้างขวามา พาตัวเองแพ้งแล้วหายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกและคางสไลด์ตัวเองไปกดไหล่ลงไปปลายจมูกเฉียดพื้นหายใจเข้าค่อยๆดันอกขึ้นขึ้นขึ้นท้องแขนหนีบลำตัวเกร็งหน้าท้องยกสะโพกปลายเท้าตั้งและโด่งสะโพกขึ้นไปให้สูงแบบขางองอท้องแขม่วไว้แล้วค่อยขยับเท้านิดนึงเพื่อให้ส้นเท้าเหยียบพื้นยืดตัวท่านี้ชอบมากยืดได้ทั้งร่างเลย ขาข้างซ้ายนะสูดลมหายใจเข้าพาขาซ้ายกลับมาเท้าข้างขวาเขย่งส่งขาซ้ายมาข้างหน้าวางหัวเข่าขวาเท้าราบมือเขย่งทิ้งสะโพกหายใจออกตรงนี้ จะพาขาขวากลับแล้วนะหายใจเข้าพาขาข้างขวากลับคืนมาคู่ขาซ้ายแล้วหายใจออกพับตัวเองทิ้งศีรษะลงไปใบหน้าหาหน้าแข้งหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือไปประกบกันเหนือศีรษะเลยค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆลดมือลงมาและปล่อยมือบริเวณข้างลำตัวผ่อนคลายสูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกเป่าปาก อีกชุดหนึ่งเพิ่มระดับขึ้นไปหายใจเข้าแขนขึ้นมือประกบสายตามองตามมือค่ะ แล้วหายใจออกพับตัวเองช่วงพับตัวเองส่งสะโพกไปหลังแล้วค่อยๆพามือไปแตะพื้นหายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกดันอกขึ้นมาให้ขนานพื้นหายใจออกวางมือถอยขาข้างขวาไปให้ไกล แล้ววางส้นเท้าปลายเท้าเฉียงสี่สิบห้ามือเขย่งลดสะโพกลงให้หัวเข่าตรงกับส้นเท้าซ้ายนะสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมือไปประกบกันเหนือศีรษะค่ะ แล้วหายใจออกวางมือบิดเท้าขวา หายใจเข้าถอยขาข้างซ้ายกลับมาพาตัวเองแพ้งจัดระเบียบกล้ามเนื้อให้ดีๆแล้วหายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกและคางสไลด์ตัวเองไป กดหัวไหล่ลงมาสูดลมหายใจเข้าค่อยๆยืดตัวเองขึ้นมาเก่งหน้าท้องยกสะโพกปลายเท้าตั้งและโด่งขึ้นไป ขยับเท้านิดนึง ยังคงเป็นขาข้างขวานะหายใจเข้าพาขาข้างขวากลับมาวางระหว่างฝ่ามือวางส้นเท้าซ้ายหายใจออกตรงนี้จัดระเบียบกล้ามเนื้อลดสะโพกให้หัวเข่ากับส้นเท้าตรงกันมือเขย่งหน้ามองออกไปนอกขอบเสื่อนิดนึงสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมือไปประกบกันเหนือศีรษะไปเลยจ้ะ หายใจออกวางมือไปข้างหน้าเก็บขาซ้ายมาคู่ขาขวา พับตัวเองลงมา หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือไปประกบมองตามมือไปเลย แล้วหายใจออกพับตัวเองส่งสะโพกไปด้านหลังพับตัวลงมา หายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกตัวครึ่งทาง หายใจออกงอเข่าวางมือถอยขาซ้ายไปให้ไกล วางส้นปลายเท้าเฉียงนะ แล้วก็มือเขย่งลดสะโพกหัวเข่าส้นเท้าตรงกันสูดลมหายใจเข้าแขนไปประกบกันเหนือศีรษะยืดไปให้สุดตัวเปิดกระบังลมกันไปเลยค่ะหายใจออกวางมือค่อมขาบิดเท้าซ้าย หายใจเข้าถอยขาข้างขวาพาตัวเองแพ้ง หายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกและคางสไลด์ตัวเองไปช้าๆเท้าราบกดหัวไหล่ลงมา ปลายจมูกเฉียดพื้นสูดลมหายใจเข้าค่อยๆให้กล้ามเนื้อหน้าอกยืดขึ้นมาช้าๆอย่าเพิ่งออกแรงดันที่มือขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาออกแรงดันที่มือดันให้สุดแขนเก่งหน้าท้องยกสะโพก ปลายเท้าตั้งและโด่งขึ้นไปให้สูงเท้ายังเขย่งก็เหยียบเท้าเข้ามาจ้ะ ขยับเท้าเข้ามาให้ส้นเท้าเหยียบพื้นกดอกลงไปหูต่ำกว่าแขนได้เป็นยิ่งดีเลยค่ะมาพาขาข้างซ้ายกลับกันมาจ้า สูดลมหายใจเข้าพาขาซ้ายกลับมาวางระหว่างฝ่ามือเท้าข้างขวาเขย่งส่งขาซ้ายมา แล้ววางส้นเท้าขวา มือเขย่งยืดตัวเองแล้วลดสะโพกจัดระเบียบตรงนี้อย่ากั้นลมหายใจนะหายใจเข้าออกไว้หน้ามองออกไปนอกขอบเสื่อนิดนึงสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมือไปประกบกันเหนือศีรษะยืดตัวให้ตรงสวยๆหายใจออกวางมือเก็บขาขวาคู่ขาซ้ายพับตัวเองลงพาหน้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือไปประกบมองตามมือเลยจ้า แล้วหายใจออกลดตัวเองลงมา ลดมือลงมา แล้วปล่อยมือวางข้างลำตัว หลับตาเกร็งท้องเก็บก้นไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกทางจมูก ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก เยี่ยมมาก เอาละพาตัวเองมาอยู่กึ่งกลางเสื่อนะ แล้วคราวนี้ยืนให้เต็มฝ่าเท้าเท้ากว้างเท่ากับสะโพกแบบสบายๆ แขนทั้งสองข้าง สูดลมหายใจเข้ายกแขนขึ้นงอเข่า ยกแขนขึ้นแล้วงอเข่าหย่อนสะโพกลงไป เยี่ยม หายใจเข้าแขนขึ้นงอเข่าหย่อนสะโพก หายใจออกยืดตัวเองไป หายใจเข้าแขนขึ้นงอเข่าหย่อนสะโพกลงมา โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงแอบดูหัวเข่าเกิน ถอยเข่ากลับคืนมา หายใจออกยืดตัวเองขึ้นมา ขอเมื่อกี้สองแล้วนะ ขออีกสาม หายใจเข้าค่อยๆยกแขนขึ้นงอเข่าหย่อนสะโพก ดันสะโพกไปด้านหลัง ตัวก็ยืดขึ้นไว้ยืดกล้ามเนื้อหน้าอกไปด้วย แล้วหายใจออกลดแขนยืดตัว หายใจเข้าลมที่สี่ เราจะเก่งขึ้นสะโพกมันจะเริ่มจับกล้ามเนื้อเริ่มจับได้แล้ว หายใจออกลดตัวเองลงมา ลมที่ห้าสูดลมหายใจเข้าแขนขึ้นไปหย่อนสะโพกลงไปให้สะโพกกับหัวเข่าเขาอยู่ใกล้กันแล้วดันไปข้างหลังนิดนึงเยี่ยมมากหายใจออกยืดตัวเอง ผ่อนคลาย สุดยอดมาก เอาล่ะเราไปกระชับแกนกลางลำตัวกันเพราะเรากระตุ้นเขาแล้วไปค่ะพาตัวเองลงนั่ง มานั่งกึ่งกลางเสื่อค่ะ เวียงเท้าไปข้างหน้า เอาแล้วนะเก่งหลังเก่งท้องเก่งก้นยืดเปิดกล้ามเนื้อหน้าอกมาชันเข่ามานะมือจับหัวเข่าสบายๆเราจะกระตุ้นแกนกลางด้วยท่าเรือ ท่าเรือก็คือขาลอยอกลอยหลังตึงแบบนี้นะขยับปลายเท้าเข้ามาค่ะ สูดลมหายใจเข้าขาขึ้นปล่อยแขนหายใจออกวางเท้าและขยับตัวสูดลมหายใจเข้าขาขึ้น หายใจออก สองแล้วหายใจเข้า หายใจออก สามหายใจเข้า แล้วหายใจออก สี่ยืดไปอย่าเพิ่งลงนะหายใจเข้า และหายใจออก ห้าเอาละคราวนี้เราจะยกขา จากสูงและเราจะค่อยๆลดตัวเองลงนอนนะจ๊ะ เราจะยกขาให้สูงและค่อยๆลดตัวเองลงนอนกระตุ้นระบบเผาผลาญของเรา เอาละขยับเท้าเข้ามาใกล้ๆหน่อย ยืดกล้ามเนื้อหน้าอก โยกได้นะให้คลายไงคลายหลังแล้วก็ดันอกให้ทะลุออกมา ใครอกใหญ่ๆดันให้ทะลุออกมาเลย วัยทองทำได้ เอาละพอเอนตัวไปหลังแล้วเนี่ย ร่างกายมันจะเริ่ม balance ขามันจะเริ่มลอยอัตโนมัติ พอลอยอัตโนมัติส่งแขนลอย ส่งขาตรง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดลงนิดนึง หายใจเข้า ออกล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 ง หายใจเข้า หายใจออกลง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 ไปที่พื้น เยี่ยมมาก ชันเข่าทั้งสองข้างมาจ้า แล้วก็เอาหัวเข่าเข้ามากอด ดึงเข้ามาให้ชิดหน้าอกให้ได้มากที่สุดเลย เยี่ยม สาม หายใจเข้าให้ลึกนะ แล้วออกให้ยาว สอง สูดลมหายใจเข้า หายใจออก และหนึ่ง เยี่ยม เอาละคราวนี้ท่าโฟแบบเบาๆได้ท้องด้วย ชันเข่าขึ้นไปค่ะ ชันเข่าขึ้นไปแล้วงอขาขอเป็น เก้าสิบ วัดยังไงหัวเข่ากับสะโพกตรงกัน ปลายเท้าเราให้ขนานกับพื้น เอาละแขนส่งชี้ขึ้นไปท้องฟ้าสูดลมหายใจเข้า หายใจออก มือซ้ายวาง ขาข้างขวาเหยียด ขาไหนไม่ได้เรียกมือไหนไม่ได้เรียกอยู่เหมือนเดิม สูดลมหายใจเข้าปากกลับมา หายใจออกไป อันนี้แขนขวาขาซ้าย หายใจเข้ากลับ หายใจออกแขนซ้าย เอ้ย แขนซ้ายขาขวา หายใจเข้ากลับ ออกแขนขวาขาซ้าย หายใจเข้ากลับ ออกซ้ายขาขวา หายใจเข้ากลับ ออกแขนขวาขาซ้าย รักษาระดับไว้ หายใจเข้ากลับขึ้นมา ออกแขนซ้ายขาขวา ขออีกสองชุด หายใจเข้ากลับขึ้นมา ออกแขนขวาขาซ้าย อีกชุดเดียว หายใจเข้ากลับขึ้นมา แขนซ้ายขาขวา หายใจเข้ากลับขึ้นมา แขนขวาขาซ้าย และกลับขึ้นมา งอเข่ามา เอาหัวเข่าเข้ามากอด ที่รักจ๋า มันจะโดนไปที่หลัง มันจะโดนไปที่ท้อง สุดยอดมาก คราวนี้ขอเล่นกล้ามเนื้อขวาง เราจะบิดตัวนิดๆด้านข้างบ้างนะ เอาละแบบโฟเบาๆนะ มือทั้งสองข้างเนี่ยเอาประสานกันได้เลยชันเข่าขึ้นมาค่ะ มือประสานกันสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้น ส่งมือไปทางสะโพกขวาบิดตัวนิดนึง หายใจออกลดตัวเองลงนอน หายใจเข้ายกตัวไปสะโพกซ้าย หายใจออกลดตัวลงนอน อันนี้ชุดหนึ่งแล้วเราจะทำทั้งหมดหกนะสูดลมหายใจเข้ายกตัวขึ้นไปสะโพกขวาหายใจออกลงมานอน หายใจเข้ายกตัวไป สะโพกซ้ายหายใจออกลดตัวลงมานอน หายใจเข้าไปสองละ ออกมา หายใจเข้ายกขึ้นไปฝั่งซ้าย หายใจออกกลับขึ้นมา หายใจเข้าไปฝั่งขวา ออกกลับขึ้นมา หายใจเข้ายกตัวเองไปฝั่งซ้าย ออกกลับขึ้นมาอีกสองชุดหายใจเข้ายกตัวเองไปฝั่งขวา ออกกลับมา หายใจเข้ายกตัวไปฝั่งซ้าย ออกกลับมาชุดเดียวหายใจเข้ายกตัวไป ฝั่งขวา กลับมา ยกตัวขึ้นไปฝั่งซ้ายและกลับขึ้นมาปล่อยมือหงายเลยค่ะกางแขนฝ่าเท้าประกบเยี่ยมเปิดหัวเข่าออกไป ผ่อนคลายจ้ะที่รักจ๋า ผ่อนคลายปรับสมดุลฮอร์โมนของเราสูดลมหายใจเข้าลึกทางจมูก ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก เอาละขอแพงข้างเมื่อสักครู่เราบิดตัวนะคราวนี้เราเพิ่มความแข็งแรงให้กับด้านข้างพาตัวเองเท้าประกบกันค่ะแล้วก็ ตะแคงเราจะตะแคงให้เห็นให้เห็นกันก่อนเราจะตะแคงฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเราจะอยู่บนนะฝ่ามือวางด้านหน้าและยกตัวเองขึ้นมาแล้ววางข้อศอกค่ะ ยกตัวเองขึ้นมาวางศอกวันนี้โฟแบบเบาๆผ่อนคลายขาที่เหยียดยาวงอเข่าเข้ามาจ้ะ งอเข่าเข้ามาจัดระเบียบกันนิดนึง หัวเข่า ให้ตรงสะโพกฮะขยับนะเข่าตรงสะโพกแล้วข้อศอกกับสะโพกอยู่แนวเดียวกันมือประคองไว้มือซ้ายประคองเอาละสูดลมหายใจเข้าดันตัวเองยกสะโพกขึ้นส่งแขนชี้ขึ้นไปท้องฟ้าเยี่ยม เอาละใครจัดระเบียบไม่ดีลดสะโพกลงมาใหม่จัดระเบียบอย่าลืมลืมบอกหัวเข่า หัวไหล่ตรงกับข้อศอกเห็นนะเอาใหม่นะไหล่ตรงศอกศอกตรงสะโพกสะโพกตรงเข่ามือเขย่งดันสะโพกยกขึ้นส่งแขนข้างซ้ายชี้ขึ้นไปท้องฟ้าสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก หายใจเข้า แล้วหายใจออกขออีกชุดเดียวสูดลมหายใจเข้า และหายใจออกเบาๆพาค้างแค่สามลมคราวนี้ขอวอร์มหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไปลดแขนแนบหูหายใจออกลดสะโพกลงมา หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไปแขนก็เหยียดยาวไปนะมองใต้รักแร้ไปหายใจออกลดสะโพกลงมาสองแล้วหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไป หายใจออกลดสะโพกลงมาเก่งหน้าท้องไว้หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไปจ้ะแขนแนบหูมองใต้รักแร้โหนกแก้มติดต้นแขนอันสวยๆของเราและลดสะโพกลงมา very good สามขอหกจ้ะสูดลมหายใจเข้าสะโพกขึ้นไป หายใจออกลดสะโพกลงมาสี่หายใจเข้าขึ้นไปจ้ะ และออกลงมา ห้าหายใจเข้ายกขึ้นไป และออกลงมาหกเยี่ยมมากเอาละเสร็จเรียบร้อยขอนิดหนึ่งขอนิดหนึ่งเหยียดแขนยาวเลนหัวนอนหนุนแขนแล้วเปิดหัวเข่าออกไปฝ่าเท้าให้ประกบกันนะเปิดเข่าออกไปขอคลายไปที่สะโพกมือประคองเป็นรูปถ้วยเหมือนเราจะนอนหงายแต่เราตะแคงออกไปจ้ะ สาม สอง และหนึ่งเยี่ยมเก็บเข่ากลับมาคู่กันเมื่อสักครู่เขาเรียกว่าเปิดฝาหอย <laughs> ท่าเชลเอาละเปลี่ยนด้านขอเห็นกันต่อนะขอสลับเพื่อที่จะเมื่อสักครู่ตะแคงฝั่งขวาคราวนี้จะเป็นการตะแคงฝั่งซ้ายพอเราตะแคงฝั่งซ้ายจัดระเบียบกล้ามเนื้อเรื่องการจัดระเบียบกล้ามเนื้อสำคัญศอกใต้หัวไหล่ เข่า ตรงกับสะโพกปลายเท้าเอาไปไว้ด้านหลังเลยแล้วสะโพกก็ตรงกับข้อศอกมือประคองเสร็จยกตัวเองขึ้นยกตัวเองขึ้นส่งแขนชี้ขึ้นไปค่ะ มองข้างเอาละปาดเหงื่อกันไปเลยขอค้างท่าตรงนี้แค่สามลมสามสูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวสองหายใจเข้า หายใจออกหนึ่งเยี่ยมมากลดสะโพกลงมาค่ะ แขนวางแนบลำตัวสูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นแขนแนบหูขอหกนะหันหน้ามองใต้รักแร้โหนกแก้มติดต้นแขนหายใจออกลดลงมาหนึ่งหายใจเข้าขึ้นไปลมที่สอง ออกลง เข้าขึ้นลมสาม ออกลง พยายามให้สัมพันธ์ลมหายใจเราให้ได้หายใจเข้าเราก็พาแขนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแขนแนบหูเราไปเลย แล้วหายใจออกค่อยๆลดตัวเองลงมาช้าๆสามแล้วใช่ไหมหายใจเข้าขึ้นไป ลงมา สี่ขึ้นไป ลงมาห้าเยี่ยมมากอีกชุดเดียวสูดลมหายใจเข้าขึ้นไป แล้วหายใจออกลงมา very good เยี่ยมมากครบแล้วก็แขนเหยียดยาวแขนที่อยู่ข้างล่างเหยียดยาวหัวหนุนแขนนะจัดจัดสะโพกเอาให้เราสบายๆแล้วก็เปิดหัวเข่าออกไปค่ะพอเราเปิดเข่ามือเราประคองไว้นะเปิดออกไปให้กว้างกว้างกว้างเขาค่อยๆคลายตรง กระดูกเชิงกรานของเราแหละหลับตาได้เลยสบายๆแต่พาค้างแค่สามลม สาม สอง หนึ่งเยี่ยมเก็บเข่ากลับคืนมาจ้า เอาละเมื่อสักครู่เราเล่นข้างแล้วคราวนี้แบบโฟโฟคว่ำตัวเองลงมา แล้ววางข้อศอกใต้ไหล่พอเราวางศอกใต้ไหล่ปุ๊บเนี่ยไหล่เราติดหูเรายืดอกดันอกขึ้นมามือประสานกันไปเลยประคองแล้วประตัวไว้แล้วจัดระเบียบศอกอยู่ใต้หัวไหล่ความกว้างของศอกเท่ากับหัวไหล่เลยนะคะเอาละคราวนี้เราตั้งปลายเท้านิดหนึ่ง และเราก็เก่งหน้าท้องนะเก่งหน้าท้องแล้วยกสะโพกขึ้นเราอยู่บนหัวเข่านะเก่งหน้าท้องยกสะโพกขึ้นอยู่บนหัวเข่าสาม สอง หนึ่งลดหน้าท้องลดสะโพกลงเท้าราบกับพื้นแล้วก็ดันอกขึ้นวางฝ่ามือก่อนขอพักในท่าสฟิงค์ท่านี้จะช่วยบรรเทาหลังล่างให้กับเราค่ะ เมื่อสักครู่แบบว่าไวมากเลยคราวนี้จะพาให้สัมพันธ์ลมหายใจขึ้นและลงนะคะเอาละจัดระเบียบมือใหม่มือมาประสานกันใครข้อศอกเผลอกว้าง เก็บศอกแล้วโก่งสะบักท้องเขมวยกหน้าท้องขึ้นสูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดหน้าท้องลง ลดหน้าท้องลงเสร็จปุ๊บเนี่ยหย่อนหย่อนสะบักลงไปด้วยหย่อนอกลงไปด้วยให้ไหล่ติดหูสูดลมหายใจเข้าค่อยๆดันตัวขึ้นมา หายใจออกค่อยๆลดลง มันจะสนุกตรงนี้แหละหายใจเข้าค่อยๆดันขึ้นมาเป็นการคลายสะบักแล้วด้วยค่อยๆยกสะโพกเก่งหน้าท้องเก่งก้นขึ้นมาหายใจออกลดลงสามแล้วขอห้าจากรอบนี้สูดลมหายใจเข้าดันขึ้นมา หายใจออกลดตัวเองลงไปบีบสะบักเข้าไปหากันให้ไหล่ติดหูไปเลยสูดลมหายใจเข้าดันตัวเองขึ้นมา ออกลงมาห้าหรือยังเอาห้าไม่ห้าไม่รู้ครั้งนี้แถมสูดลมหายใจเข้าดันตัวเองขึ้นมา หายใจออกลดตัวเองลงมาโอ้พระเจ้าจอมันยอดมากที่รักจ๋าปั้นท้องลดของเรามันสุดยอดมากๆขอบคุณตัวเอง ขอบคุณกับพลังใหม่ที่เข้ามา ในร่างกายของเราและพาตัวเองนอนหงายเลยค่ะ นอนหงายไปเลยจ้ะเปิดเท้าให้กว้าง หงายฝ่ามือค่ะ หงายฝ่ามือ สบายๆนะหายใจเข้าออกเป็นลมหายใจแบบธรรมชาติของเราเลยนะคะแต่คราวนี้เรามาทำความเข้าใจกับตัวเราค่ะ ปรับสมดุลฮอร์โมนให้กับตัวเราเองให้เราทิ้งตัวเองลงไปให้ละลายไปกับเสื่อเลยนะขอบคุณตัวเองกับการลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆให้กับเราค่ะแม้ว่าวันนี้หลายคนหน้าท้องยังไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการแต่กล้ามเนื้อภายในของเราเขาเริ่มมีการขยับและรับรู้ต่อเนื่องกันไปค่ะ พัฒนากันไปอย่างต่อเนื่องการเริ่มต้นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ สามสิบหก วันปั้นท้องลดวัยทองทำได้ค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกเป่าปากช้าช้า หายใจเข้าให้ช้าที่สุด ออกช้าที่สุด หายใจเข้าช้าที่สุด ออกช้าที่สุด เท้าประกบกันค่ะ แขนประกบกันเหยียดขึ้นเหนือศีรษะไปเลย ชันเข่าขึ้นมา แล้วตะแคงตัวหัวหนุนแขน พักตรงนี้สามลมนะ ให้ตัวเองสบายๆ พอเราพักครบสามลมแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆออกแรงดันที่มือ ดันตัวเองขึ้นมาจ้ะ เท้าซ้ายอยู่ด้านใน เท้าขวาอยู่ด้านนอก โกยเนื้อแก้มก้นนิดหนึ่ง เพื่อนั่งอยู่บนกระดูกก้นกบ ยืดกระดูกสันหลังให้ตรง หงายมือทั้งสองข้างค่ะ ปล่อยพลังงาน ปล่อยธาตุไฟออกไป เพราะเราเคลื่อนไหว เรามีการขับเคลื่อน เรามีการกระตุ้นระบบเผาผลาญของเรา และเราก็ในการกระตุ้นนั้นเป็นการผ่อนคลายแบบเบาๆ กระตุ้นเลือดลมให้กับตัวเราค่ะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ขอบคุณสำหรับภารกิจ สามสิบหก วันปั้นท้องลดวัยทองทำได้ โปรแกรมนี้ซีรีส์นี้จบแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์หน้า ขอบคุณที่แบ่งปันเวลามาทำกิจกรรมดีๆให้กับตัวเราเองค่ะ นามัสเตค่ะ ซีรีส์หน้าเจอกันค่ะ